สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องเซาะว่าหากิ๋นเจียงฮายเหมือนเดิมเหมือนเก่านะครับ วันนี้ก็มีฤกษ์นะครับ จะได้ไปเซาะหมายนะครับ วันนี้ไปใส่หนูนะครับ วันนี้จะไปดูหมายใหม่นะครับ หมายต๋าไปละนะครับ จะไปผ่อว่ามันจะปอมีอันตี้หื้อใส่ตี้หื้อเซาะครับ จะหมานบ่หมานก่อนะครับ จะได้ตั๋วก่อนะครับ จะได้อยู่ได้กิ๋นกับเปิ้นพ่องก่อนะครับเนาะ วันนี้อุปกรณ์ก็มีนี่ครับ บ่วงห้าหลังเนาะ นี่ กับเหล็ก 20 อันนะครับ นี่แล้วก็มีบ่วงนะครับ บ่วงดีบ บ่วงดีบนี่ประมาณ 20 กว่าหลังนะครับ ก็ว่ากะว่าจะใส่หื้อมันเสี้ยงนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 2 นะครับ แดดยังฮ้อนอยู่นะครับ ว่าจะรอสักกำหื้อมันแดดร่มลมตกนะครับ ก็ไปผ่อนะครับ ก็จะเข้าไปผ่อนะครับ เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นนะครับว่าจะมีฮอยนะครับ หรือว่ามีตี้ใส่หื้อเฮาได้ใส่ก่อนะครับ วันนี้เนาะ เนี่ยครับ เดินมานะครับ ตรงเนี้ย มาเจอนี่นะครับ นี่ แหวกเข้าไปดู เห็นไหมครับ อุ้ย น้ำ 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 เนี่ยครับ รอยกัด อยู่ในป่าคา ปะโถ นี่ นี่ครับ กัดยับเลยครับตรงนี้นะ รอยกัดยับเลย แต่มันเป๋นหนามน้อยนะเนี่ย เนี่ยครับ นี่ค่ะ รอยกัดยับ รอยกัดยับเนี่ยครับ นี่ เต็มเลยครับ รอยกัดตรงนี้นะ ผมก็น่าจะใส่เลาะได้เนี่ยครับ เลาะฮ่องเหมืองเนี่ยครับ ไปเนาะ น่าจะมาอยู่ตรงฮ่องเหมืองเนี่ยครับ โอ้ ฮอยกัด เละตุ้มเป๊ะหมดเลยครับตรงนี้นะ ก็บ่ได้เข้ามาดูสักเตื้อเนาะ รอบนี้รอบแรก โอเคครับ เดี๋ยวใส่ก่อนเนาะ ใส่ก่อน ขอตั๋วใส่ก่อนนะครับเน้อ กำ เดี๋ยวคืนนี้มาผ่อกั๋นนะครับ นี่หมายประมาณนี้เนาะ นะครับ ครบ เนี่ย นี่เป๋นฮ่องเหมืองนะครับ เนี่ย ตัวนี้เป๋นฮ่องเหมืองนะ ฮ่องเหมืองตี้มันมีน้ำอยู่น้อยๆ ครับ มีหลาย น้ำมีน้อยเดียวนะครับ แต่ว่าข้างบนนี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่นะครับ มาขบ แล้วก็มาขี้ก๋องนี่อกยกอักยักเต็มเลยครับ หมายนี่จะดีกว่าหาเนาะ บึดมาลองผ่อหำกำนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตใส่กับก่อนนะครับ เหลือหลายหลังอยู่ นี่นะครับ ใส่ไว้นี่หนึ่งหลัง ใส่ไว้นี่แหมหลังนะฮะ ดักไว้ เผื่อนะครับ เผื่อนะฮะ ใส่ไปสองหลังเลยแล้วกั๋นนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ ขี้ใหม่ๆ เลยนะครับเนี่ย ขี้ตกลงมาแถวหลุมไปเลยนะ มันมีตั๋วแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันจะชอบน้ำหอมกับขี้ไต้เฮาก่อ อันนี้นะก็ต้องดูแหมกำนะครับ เลาะไปตวยฮ่องเหมืองเนี่ยครับ ด้านข้างนะครับ เป๋นร่องรอยอยู่นะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ยังเจ๊าอยู่เลย น่าจะอยู่ประมาณสัก 5 โมงนะครับ ต๋อนนี้ 5 โมงแลงนะครับ แดดแฮงขนาด ใส่บ่ได้เสี้ยงอะครับ เพราะว่ามันบ่มีตี้ใส่นักเนาะครับ เอากับเหล็กมา 20 หลังนะครับ ใส่ได้ประมาณสัก 15 16 หลังนะครับ แล้วก็บ่วงนะครับ ใส่บ่วงไปเหียสามสี่หลัง ใส่ด้วงไปเหียสามหลังนะครับ เมื่อตี้ใส่มันบ่ค่อยมีเนาะ ตี้ใส่มันบ่ค่อยหลายนะครับ ก็โอเคนะครับ แต่ว่าหมายเหมือนจะดีนะครับ เพราะว่าปะตึงขี้นะครับ ปะตึงขุยนะครับ ขุดกิ๋นนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่บ่ฮู้ว่ามันจะมากิ๋นเหยื่อเฮาก่อนะครับเนาะ เพราะว่าเกยมาใส่แถวๆ ใก้ๆ กั๋นนี่ครับ ขี้ก็มีเหมือนกั๋นนะครับ แต่มันบ่เข้าเนาะ ถ้ารอบนี้มันบ่ได้ ก็คงจะต้องเปลี่ยนไปเซาะปูเซาะหยังมาแตนนะครับเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเฮาปะกั๋นแหมกำนะครับ สัก 2 ทุ่มครึ่งเนาะ หรือไม่ก็สัก 2 ทุ่มนะครับ ไปดูพระจันทร์กำเนาะ ถ้าว่าพระจันทร์บ่แจ้งล้ำนะครับ ก็สัก 2 ทุ่มนะครับ ก็จะออกมาใจ๋เนาะ ผลเป๋นจาใด เดี๋ยวคืนนี้มาติดต๋ามครับผม สวัสดีครับ สวัสดีต๋อน 2 ทุ่ม นี่ก็ 2 ทุ่มแล้วนะครับ 2 ทุ่มกว่าน้อยๆ เนี่ยครับเนาะ วันนี้เดือนมืดนะครับ ก็เลยออกมา 2 ทุ่มนะครับ ถ้าปกติถ้าเดือนแจ้งก็จะออกมา 2 ทุ่มเกิ่งนะครับ ก็เฮาจะไปยามนะครับ ตี้เฮาใส่ละไว้นะครับ วันนี้กับเหล็ก 17 หลังนะครับ บ่วงประมาณสี่ห้าหลังเนาะ แล้วก็ด้วงสามหลังนะครับ จะไปดูผลงานว่าเป๋นจาใดพ่องนะครับ ฮู้สึกว่ามันบ่ใค่เอานะครับ บ่ใค่เอาขี้ไต้ตั๋วใด ขี้ไต้ฉีดน้ำหอมนี่ ฮู้สึกว่าใส่มาสองสามรอบแล้วนะครับ ตึงบ่ใค่ได้ เงียบกริบเลยนะครับนี่นะ มีตั๋วนี่มีแน่ๆ ครับ ฮอยกิ๋นฮอยขี้เต็มหมดครับ แต่ว่ามันบ่เอาขี้ไต้ ต้องได้หาตางใหม่เนาะ ถ้ามันบ่เอาแต๊ๆ นะครับ ต้องได้หาตางใหม่เนาะ เงียบ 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 เงียบกริบ เงียบกริบ เนี่ย อยู่อย่างเก่า อยู่อย่างเก่า อยู่อย่างเดิม เอ้า ว่าไปบ่าเดี่ยวเนี่ย <laughs> ว่ามันบ่เอาขี้ไต้บะฮะเนาะ นี่แล้วเนี่ย เออ นี่เนาะ มา มันแต้มแรกนี่เนาะ มาอยู่แล้วเนี่ย กิ๋นอยู่แล้วเนี่ย เหยื่อหายไปไหนวะเนี่ย นี่ แต้มแรกแหกหมาน แต้มแรกแหกหมานนี่เนาะ มาอยู่แล้ว โอ้ นึกว่าฟางไว้ละ ใจ๋มาเกือบจะหมดแล้วไหนนะ <laughs> ก็ยังได้อยู่ เหยื่อหายไปเลยเหรอ อึ๊บ โอเคครับ ได้อยู่ นี่ ยังปอได้อยู่นะครับ ขนาดก็ประมาณนี้แหละครับเนาะ ช่วงนี้นะ มันจะบ่เหมือนต้นดู่นะครับ ช่วงนี้ลูกมันออกมาหลายเนาะ ใหญ่พ่องแล้วลูกมันนะครับ โอเค แต้มแรกแหกหมาน หมาน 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 โอเคครับ ขออนุญาตเก็บกำเลยครับเน้อ เหมือนเดิม มันออกค่ำออกมืดแหก้า 2 โมงนี่ ออกค่ำออกมืดแหก้านี่นะ เอ้า หันดำๆ เลย หันดำๆ ละ แต้มตี้สอง มาละนี่ อ๋อ ยังดี ดีกว่าบ่ได้หยังเนาะ เอาละ เอาละ โอ้ย โอเคครับ มา แต้มตี้สอง มาละ ก็ยังดี ก็ยังดี ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเน้อ ตั๋วน้อยก็บ่เป๋นหยัง ขอแค่มันได้เนาะ สองแต้มผ่านไปนะครับ ก็ยังพอดีอยู่นะครับ บ่หยังคือหยัง บ่วงก็ตึงบ่ทำงานเนาะ ฮะ อันนี้ยังได้นี่ ขบเจือกปุ๊ด อี้ ฮะ อันนี้จะได้นี่ ขบเจือกปุ๊ด เออ ไม่ขบเจือกปุ๊ดเนี่ย อยู่หลุมนี่ดู นี่ดู โอ้ มาละ โอเค นี่ ยาวจัดหลาดนี่ ยาวจัดหลาด ยาวจัดหลาดนี่เหรอ มาละ สามแต้ม สามแต้ม ไม่ทำให้ผิดหวัง ก็ยังพอได้อยู่นะครับเนาะ เอาอยู่ เอาอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บก่อนเด้อ ดู ยาวจัดหลาด ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ เก็บกำ เรียบร้อยแล้วนะครับ ใจ๋หมดทุกหลังทุกอันแล้วครับ ก็ถือว่าปอได้อยู่ได้กิ๋นเนาะ ก็ยังดีอยู่นะครับ ดีกว่าฟ้าวบ่ได้สักตั๋วนะครับเนาะ สวัสดีครับ ก็ปะกั๋นต๋อนเจ๊านะครับ เวลานี้ก็ 6 โมงกึ่งนะครับ ก็ได้เวลานะครับ ตี้เฮาจะไปอันใจ๋นะครับ กับตี้เฮาใส่ไว้ตะวาบ่าแลงนะครับ โอ้ มันหมานแต้มแรก ตังลุ่มมันมา มันมาตังบนนะครับนี่นะ โอ้ ตะคืนบ่ได้ <coughs> มาละ แต้มแรก แต้มแรก แต้มแรกแหกหมานของเจ้านี่ เอ้ย นึกว่าจะ มันไม่เอาขี้ใต้แล้ว มันมาอยู่นะจ๊ะ นี่ นี่ละเน้อ นี่นะครับ ดู มาละ นี่ ใหญ่ละนะครับนี่ ดู โอ้ เต็มหัวเลยนะครับนี่นะ โอ้ ได้ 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 ได้นะครับ ว่าละ ขี้เบอะ ขี้เบอะ มันจะบ่มีตั๋วจะหื้อเนาะ โอเคครับ ขออนุญาตเก็บก่อน ไปกันต่อ ไปกันต่อ หมาน หมานแต้มแรกนะครับ แต้มแรกแหกหมานนะครับ เจ้านี่ นะครับ ป่าหญ้าคา <coughs> ป่าหญ้าคา แถวนี้ยังเงียบ เงียบอยู่ มาแล้วครับ แต้มตี้สอง ตี้เก่า เวลาเดิมนะครับ แต่คืนก็ได้เต้าเนี้ยครับ เมื่อคืนก็โดนตรงนี้แหละ มันมาอีกแล้วนะครับ หนูรุ่น หนูรุ่น รุ่นกำลังอร่อยอร่อยนะฮะ รุ่นกระดูกกรอบนะครับ ตัวที่สองนะครับ นี่เนอะ นี่ มาแล้วครับ ตัวที่สอง หนูป่าหญ้าคา นะฮะ โอเคครับ ในนาก็ใส่ไว้น้อยนะครับ ใส่ไว้สักหลังสองหลังนะครับ ฮอยมันบ่ค่อยหลาย ฮอยมันจะไปหลายตั๊ดนั้น <coughs> ป่าหญ้าคาปู้นนะครับ เอ้า มีดิ้น มีดิ้น มีดิ้นหนึ่งอัน มีดิ้นแล้วหนึ่งหลัง หนึ่งหลัง โอ้ หนูต๊องขาว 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 นี่นะครับ มัดแอวมัน <laughs> ว่าฮอยขุดเบ้อเบ้อเบ้อนะครับ นี่ โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บก่อนเนอะ ไปกั๋นต่อนะครับ เหลือแหมบ่หลายนะครับ เหลืออีกไม่เยอะ ก็ยังได้มาสองแต้มอยู่นะครับ จริงๆ วันนี้ใส่เยอะกว่าเมื่อวานนะครับ เมื่อวานใส่แค่ 10 หลัง วันนี้ใส่ตึงกับนะครับ ตึงบ่วง ตึงด้วงนะครับ ใส่ไปหลายอย่าง ผลงานก็ยังน้อยกว่า 10 หลังตะวานะครับ ตะวา 10 หลังนี่ได้ไป 5 แต้มนะครับ ตึงเจ๊าบ่าคืนเนาะ วันนี้ก็ยังได้อยู่ตี้ 4 แต้มนะครับ ตะคืนได้สอง เออ ห้าเหมือนกั๋นก็ฮะ ห้าแล้วก็เนาะ ตะคืนได้ไปสอง เออ สาม เจ๊านี่ได้มาแหม ฮะ ไม่ใช่ก็ได้ น้ำท่วมหมดแล้ว น้ำ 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 ก็เรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับ เก็บเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ครบหมดละนะครับ ก็ผลงานรอบหน้าจะเปลี่ยนวิธีใหม่นะครับ เดี๋ยวจะลองเอาอัน <coughs> ข้าวเปลือกกับลำนะครับ อย่างตี้อันเปื้อนๆ เปิ้นแนะนำมานะครับ เดี๋ยวจะลองมาเปลี่ยนดูนะครับ เพราะว่าใส่ขี้ไต้ไปนี่ยังได้น้อยนะครับ ถือว่าได้น้อยนะครับ เพราะว่าใส่ไป 10 กว่าหลังนะครับ ได้มาก็ยังดีครับ ตี้ยังปอได้อยู่ได้กิ๋นนะครับเนาะ ได้แก๋งได้ครัวกั๋นอยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ตี้เข้ามาร่วมรับชมนะครับ กดไลก์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์นะครับ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตวยนะครับเนาะ วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับ